สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเจมส์ณัฐกุล ช่องขายที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ ตำบลโป่งแดงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชื่อหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านโกกหาดนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ผมตาม คลิปของเราเลยนะครับ ผมติดถนนลาดยาง2เลนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะสูงกว่า ระดับของถนนนะครับ ผมจะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ 11 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับ ผม คือที่ดินแปลงด้านซ้ายมือของผมเลยนะครับ ถนนลาดยางนะครับ หน้าที่ดินนะครับของเรานะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ผมสาย M6 นะครับผม ทางด่วนโคราชบางปะอินนะครับ ห่างจากที่ดินของเรานะครับ เพียง 1.3 กิโลเมตรนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับผม ถึง 230 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม และที่ดินนะครับ จะเหมาะแก่การปลูกสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านสวนนะครับผม ปลูกผลไม้นะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ บอกเลยที่ดินแปลงนี้เหมาะมากๆเลยนะครับผมบรรยากาศดีไม่แออัดไม่วุ่นวายอย่างแน่นอนนะครับ และแถมยังใกล้กับถนนมอเตอร์เวย์สายM6อีกด้วย และถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับผมหมายเลข 290 นะครับ ก็ห่างจากที่ดินนะครับ เพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ จะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ มีขนาดความกว้าง 50 เมตร ทิศเหนือมีขนาดความยาว 230 เมตรนะครับ ทิศตะวันออกมีขนาดความกว้าง 165 เมตร และทิศใต้นะครับ จะมีขนาดความยาว 153 เมตรนะครับ ลักษณะของที่ดินนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับ จะแคบ ด้านในของเขาจะกว้างนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับน้ำเต้านะครับ ที่ดินลักษณะนี้ดีมากๆนะครับ ผมเรียกอีกอย่างหนึ่งคือน้ำเต้าดูดซับนะครับ ท่านใดที่ได้ครอบครองจะมีเงินทองไหลมาเทมานะครับ ธุรกิจ การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาดเนื้อที่ 11 ไร่ 2 งาน 35 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายเพียงในราคาไร่ละ 400,000 บาทนะครับผม และยังสามารถต่อรองได้อีกด้วยนะครับ บอกเลยนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาถูกกว่าข้างเคียงอย่างแน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบราคาได้เลยนะครับผมโซนนี้นะครับ ที่ดินนะครับ สามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยนะครับผมไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับ และลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะครับ หรืออยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 080 059 2426 นะครับ หรือแอดไลน์นะครับผม ID 080 059 2426 นะครับ สำหรับคนที่กำลังหาที่ดินนะครับ ไว้สร้างโกดังสินค้า ไว้ปลูกสร้างบ้านทำสวนเกษตรนะครับ ปลูกผลไม้นะครับ อย่าพลาดที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ